ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คนคือเก่าครับผมอยู่กับผมครับ โอโลโน Channel ครับ กับ YouTube ช่องน้อยๆครับกับเรื่องเล่าวปาทังก้าโมจีนไข่อีกคือเก่าครับพี่น้องครับ สำหรับเรื่องสำหรับมื้อนี้ครับก่อนอื่นเขาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกับ โอโลโน Channel เนาะครับเนาะ ผู้ใดที่เข้ามาติดตามใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะที่เกี่ยวกับ ตั๊กแตนปาทังก้าโมจีนหรือว่าเรื่องราวอื่นๆเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ครับผม ผมสังเกตเห็นตั๊กแตนของผมนี่ในฤดูร้อนช่วงฤดูร้อนนี่ครับ ที่ผมเลี้ยงมานี่สิบห้ามื้อครับ ท่านผู้ชมครับ ผมรู้สึกว่าตั๊กแตนของผมนี่มันใหญ่เร็วผิดปกติครับ ซึ่งเปรียบเทียบกับหน้าหนาวนี่ครับ หน้าหนาวนี่เปอร์เซ็นต์การเจริญเติบโตนี่น้อยแรงครับ แต่ว่าฤดูร้อนนี่ช่วงนี้อะครับนี่ สิ้นเมษาพอดีครับ สิ้นเมษาพอดีครับตั๊กแตนนี่รู้สึกว่าโอ้มันใหญ่เร็วแรงเลย กินเร็วกินหลายครับเติบโตเร็วเบิ่งนะครับ นี่ครับ ผู้ใดคิดสิเลี้ยงนี่ครับโอ้หน้าร้อนนี่สุดยอดครับ กินหญ้าดีครับใหญ่เร็วบ่ทันโดนครับอีกบ่กี่มื้ออันติดปีกแล้วครับพี่น้องครับ คือมันเร็วมากครับ มันเร็วอีหลีครับพี่น้อง ท่านผู้ชมครับเบิ่งตัวนั้นเด้อ เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งเห็นบ่ กล้องผมก็บ่ชัดปานใด นี่ครับ ดูปลายนิ้วเบิ่งเบิ่งปลายนิ้วผมนั่นครับนั่น ติดปีกแล้วครับ แค่สิบห้ามื้อครับ สิบห้ามื้อครับ นี่ติดปีกหลายตัวแล้ว ถอดเสื้อกั๊กหลายตัวแล้วนี่ตัวหนึ่งครับ นี่ครับ ติดเสื้อกั๊กแล้ว นี่ เห็นบ่ครับ คือมันโตเร็ว โตเร็วมาก นี่ครับ แต่กี้นี่แต่ผมบ่ทันได้เลี้ยงเนาะ ช่วงผมเลี้ยงช่วงปลายฝนนะครับพี่น้อง เลี้ยงช่วงปลายฝนนี่ผู้ใดก็ว่าช่วงฤดูร้อนนี่มันใหญ่เร็ว มันใหญ่เร็วแล้วก็กินอาหารดีครับถูกแดดแฮ่งใหญ่เร็วคัก ผมก็บ่ค่อยเชื่อปานใดครับ จนมาชุดนี้ครับ มาชุดนี้ผมรู้สึกว่า ตั๊กแตนของผมนี่ มันใหญ่เร็วผิดปกติครับแล้วก็กินเก่งพร้อมครับถูกแดดร้อนร้อน แต่ว่าช่วงแดดคักๆนี่มันมันมันจะหลบเข้าร่มครับมันจะบังร่มครับ ซึ่งผมก็มีผ้าเต็นท์บังไว้ครับ ช่วงแดดจัดจัดสี่สิบ สามสี่สิบสี่องศา นี่ครับผมก็เลยมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งครับ นี่ติดเสื้อกั๊กเร็วครับ ติดปีกเร็วพร้อม เบิ่งครับ แทบบ่น่าเชื่อครับ ใส่ละเห็นบ่ล่ะครับนี่ครับ นี่ มันเป็นแปลกๆตาดอกครับถ้าสมมุติว่าตั๊กแตนเฮาใหญ่เร็วนี่ โตเร็วผิดปกติเดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งตัวนี้ครับ ใส่ละ ใส่ใส่ ใส่ใส่ ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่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 ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ติดปีกแล้วครับสิบห้ามื้อครับ สิบห้าวัน ตั๊กแตนปาทังก้าโมจีนของผมติดปีกครับ นี่แหละครับพี่น้องเอา เบิ่งพู้นนะหลายแห้งครับ นี่ ซึ่งผมเบิ่งแล้วมันแปลกตาผมครับผมก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งว่า สิบห้ามื้อตั๊กแตนติดปีกอีหลีบ่อีหลีครับพี่น้องใหญ่เร็วพร้อม ผมว่าอีกบ่กี่มื้ออีกบ่เกินห้ามื้อครับติดปีกเบิดทุกโตเลย เอาผมฟันธงครับ เพราะว่ามันติดเสื้อกั๊กนี่แทบทุกโตแล้ว แล้วอีกอย่างบ่ถึงเดือนเลยถ้าสมมุติว่าติดปีกเบิดนี่บ่ถึงบ่ถึงเดือนเลยครับพี่น้องครับ นี่ นี่ครับนั่นเห็นบ่ นะ สำหรับอาหารที่ผมให้นี่ติครับก็เป็นใบตองกล้วยครับง่ายๆครับ กินเบิดครับคราวเดียวครับ นี่ สมมุติว่าผมให้ใบตองกล้วยนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมันจะกินเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าผมให้ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่จะบ่มีเหลือเลยครับ กินเบิดเลย นี่ครับประมาณนี้ครับ พี่น้องครับ แต่ว่าผมบ่ได้เลี้ยงไว้ขายเนาะครับเนาะ ผมเลี้ยงไว้กินเองครับ นี่ครับเบิ่งเบิ่ง ซึ่งตัวอื่นก็เสือกักเบิดแล้วเด้ครับ ตัวอื่นก็เสือกักเบิดแล้ว น่าจะเป็นตัวแม่ครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวแม่ครับ ตัวผู้มันจะตัวน้อยครับพี่น้องครับตัวผู้นี่บางตัวก็กำลังติดเสือกัก คือเข้าท่าเข้าท่าครับยามร้อนนี่ครับพี่น้อง คือเร็วใหญ่เร็วได้กินเร็วผมว่านะครับ ดีบ่ดีเนี่ยผสมพันธุ์เร็ว แล้ว อาจจะไข่หลายพร้อมครับฤดูร้อนนี่ อาจจะไข่หลาย ซึ่งผู้เพิ่นเลี้ยงมาก่อนนี่อาจจะรู้เนาะครับเนาะผู้เพิ่นผ่านฤดูร้อนปีที่แล้วเนาะครับเนาะซึ่งผมก็มาเลี้ยงช่วงปลายฝนต้นหนาวเนาะครับ ซึ่งช่วงหน้าหนาวนี่ ผ่านมาสิบห้ามื้อนี่ตั๊กแตนบ่ได้ใหญ่ปานนี้ครับพี่น้องครับ เกือบสามสิบห้าวันครับ สามสิบห้ามื้อครับ เอฟ ซี ครับ สามสิบห้ามื้อถึงผสมพันธุ์กันครับ ถึงจะได้ไข่สี่สิบมื้อครับถึงจะได้ไข่ ตั๊กแตนยังไข่ครับ แต่นี่ครับ ถ้าได้ฮอดยี่สิบมื้อเลยพี่น้องครับนี่ มันน่าทึ่งมากครับ ผู้ใดคิดที่อยากเลี้ยงก็ เลี้ยงได้ครับฤดูนี้ครับ ซึ่งมันเป็นรอยต่อกับฤดูฝนครับฤดูร้อนเนี่ยเลี้ยงเลยครับ พอฤดูฝนมานี่หญ้าก็หลายครับ นี่เลี้ยงได้ครับเพราะว่าตั๊กแตนมันมัก ไอ้อากาศร้อนชื้นครับ อากาศร้อนอากาศแบบมีความชื้นอุณหภูมิสูงๆประมาณนี้ตั๊กแตนมันมักครับ แต่ว่าถ้าอากาศหนาวนี่ ตั๊กแตนบ่มักเลยครับ เลี้ยงยากครับใหญ่ช้าพร้อมกินอาหารก็น้อยครับ อันนี้เมื่อคืนนี่ผมให้บักหลายเด้ ใบตองกล้วยนี่ หลายแฮงครับ ผมให้เมื่อคืนนี่ เดี๋ยว นี่ครับ ผมให้อันนี้นี่เป็นหญ้า เอ้ยหญ้าหวาน อิสราเอลตัวนี้ หญ้าหวานอิสราเอล ตัวนี้ผมหักมาให้ พอเพิ่นหักมาให้เมื่อคืนนี้ผมให้ ไอ้ ใบตองกล้วย สองสองเท่าครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ ตัวนี้ ก้านใหญ่ๆนี่หมด หมดครับ หมด ตัวนี้ก็หมด นี่หมด หมดครับทางนี้ก็หมดนี่ ซุ่มใดเป็นอันนั้นมากครับ นี่จะเหลือแค่ส่วนนี้ครับ นี่ครับประมาณนี้ก็จากร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เจ็ดสิบครับ อู้เบิ่งเบิ่งผมให้เบิ่ง ส่วนครับ ดูนะ ยัวเงี้ยยัวเงี้ยยัวเงี้ยอยู่ครับ โอ้ยขาดขนาด เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับก็ เอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับมีหยังคืบหน้าเดี๋ยวโอโลโน Channel จะมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันคือเก่าครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับคลิปนี้ครับผมก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังว่าตั๊กแตนฤดูร้อนที่ผมเลี้ยงนี่ มันใหญ่เร็วโตเร็วกินอาหารเก่งครับติดปีกแล้วครับสิบห้ามื้อครับ จริงครับเรื่องจริงครับสิบห้าวันผ่านไปตั๊กแตนผมติดปีก นี่ครับ สิบห้าวันผ่านไปตั๊กแตนถอดปีกเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับกับ โอโรโน Channel ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ